พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
น้องปอยฟ้าประธานชมรม
น้องเบลรองประธานชมรม
น้องจ๋าจ้าผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
น้องแม่บัวเลขานุการชมรม พวกเราทั้ง 4 คนเป็นแกนนำเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE บ้านกุดยมค่ะ
จากปัญหายาเสพติดที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักภายในชุมชน พวกเราจึงได้ขอน้อมนำพระราชปณิธานของทูลกระหม่อม องค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE มาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน
เรารักทูลกระหม่อม
ชมรมของเราได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคมพุทธศักราช 2560 ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเปิดรับสมัครสมาชิกและเชิญชวนให้คนในชุมชนให้มาสมัครสมาชิก
ปัจจุบันชมรมเรามีสมาชิกทั้งหมด 494 คน สมาชิกสามัญ97 คน สมาชิกสมทบ 397 คน และเรายังมีสมาชิก TO BE NUMBER ONE Junior 89 คนด้วยนะ คนในชุมชนเป็นสมาชิก TO BE NUMBER ONE 100เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนหลักการทำงานของเราก็คือกุดยมเรารัก TO BE NUMBER ONE ผลงานโดดเด่นกว่าใคร ทุกคนร่วมแรงร่วมใจพัฒนาสร้างสรรค์
มีกิจกรรมต่างๆ ตามวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน โดยมีแผนระยะสั้น 1 ปี แผนระยะยาว 5 ปี
ชมรมของเราดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง เพื่อก้าวขึ้นสู่ระดับดีเด่นให้ได้ภายในปี 2567
และมี roadmap ก้าวสู่ระดับเงิน ทองเพชรและหญ้าเพชรในปี 2587 โดยดำเนินงานภายใต้หลัก 3กและ 3 ยุทธศาสตร์
กอที่หนึ่งกอกรรมการ
กกรรมการ
ชมรมของเรามีคณะกรรมการดำเนินงานที่เข้มแข็งมาแล้ว 3 รุ่น เลือกตั้งจากสมาชิกภายใต้ธรรมนูญชมรม มีโครงสร้างกรรมการกำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และจัดทำแผนการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง มีการประชุมในระหนึ่งครั้งภายใต้ระเบียบและข้อบังคับของชมรมทำงานร่วมกันด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละ
มีใจรักสมัครใจท
และเรายังมีที่ปรึกษาชมรมเป็นคณะกรรมการกิตติมาศักดิ์นำโดยท่านอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พระครูประหลัดสิทธิชัยถาวโรเจ้าคณะตำบลกุดยม ท่านสนองมาลัยขวัญนายอำเภอภูเขียว
ท่านเฉวงศักดิ์เล่งไพบูลย์วงศ์สสชัยภูมิเขตหกท่านอนุชาขวาสุยกำนันตำบลกุดยก นี่คือผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนและดูแลเรามาตลอด
เด็กคิดเด็กทำเด็กทำผู้ใหญ่หนุนกอที่ 2กกองทุนกกองทุน
เรามีกองทุนในการนำมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมเฉลี่ยปีละ 120,000 บาท โดยได้มาจากกองทุนไหนบ้างคะพี่เบล
กองทุนหลักประกันสุขภาพกองทุนชมรม TO BE NUMBER ONE อำเภอภูเขียวกองทุนเงินล้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนธนาคารขยะและจากท่านชเวงศักดิ์สสชัยภูมิเขตหก
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเขียว จากการขายผลิตภัณฑ์ในชมรมเช่น เสื้อ TO BE NUMBER ONE หมวกไหมพรมและรับทำบายศรีสู่ขวัญ
มีบัญชีชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านกุดยมมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการเบิกจ่ายฉลากฝากถอน2ใน3จดบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นปัจจุบันและชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ปัจจุบันมีเงินคงเหลือ 2057 บาท
โปร่ง
ใสไร้คอร์รัปชันค่ะ
กอที่ 3กอกิจกรรม
ก็กิจกรรม กิจกรรมเรามีมากมายทุกคนร่วมใจ TO BE NUMBER ONE ยิ่งใหญ่เกรียงไกรด้วยหลักสามยอ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและการสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เรามีกิจกรรมที่หลากหลายที่ได้จากการโหวตของสมาชิกชมรมมากมากถึง 20 กิจกรรมต่อปี โดยมีกิจกรรมที่โดดเด่นดังนี้
กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมสร้างกระแสเราสร้างกระแสผ่านกิจกรรมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมมหกรรมรวมพลคน To Be Number One Run for Life Fighting Stroke
ชิงถ้วยพระราชทานทุนกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งจะขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
จัดใหญ่จัดเต็มเรารักทุนกระหม่อมทรงพระ slender กิจกรรมที่ 2 To be number one ปั่นร่วมใจคนภูเขียวขับเคลื่อนไทยไร้ stroke
กิจกรรม To Be Number One Park Run Thailand at กุดยมทุกวันเสาร์
กิจกรรม To Be Number One Aerobic Dance Exercise ทุกวัน
กิจกรรม TO BE NUMBER ONE Idol และ cover dance ซึ่งจัดขึ้นทุกปีค่ะ
กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมปลุกจิตสำนึกเราปลุกปลุกจิตสำนึกผ่านกิจกรรม To be volunteer
Volunteer
แกนนำของเราทุกคนมีจิตอาสานำพาสมาชิกเข้าสู่บำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน มองไปทางไหนก็เห็นแต่ TO Be TO Be
กิจกรรมที่ 3 เทคโนโลยี and Social Media ที่จับกระแสวัยรุ่นได้แก่ Facebook Line IG TikTok ของชมรม ซึ่งมียอดผู้ติดตามถึง 1,239 คน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือทำให้เยาวชนสมัครสมาชิกครบ 100%ชุมชนชื่นชม กิจกรรมสร้างสรรค์จากการสร้างกระแส
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีกิจกรรมที่โดดเด่นคือ
คน To Be เก่งและดีด้วยสามฮักได้แก่ 1. ฮักเจ้าของ
ฮักเจ้าของ
ส่งเสริมให้สมาชิกรักและเห็นค่าตัวเองผ่านกิจกรรม
ค่ายพุทธธรรมนำชีวี ชาว TO BE ห่างไกลยาเสพติด จากพระครูประหลัดสิทธิชัยถาวโรเจ้าคณะตำบลกุดยม
สองฮักกันฮักกัน สนับสนุนส่งเสริมให้สมาชิกรักและแบ่งปันน้ำใจให้แก่กันได้แก่ กิจกรรมที่ 1 ผูกเสี่ยว To Be number one ฮักแพงเบิ่งแยงกันลดการทะเลาะวิวาทของเยาวชนเป็นศูนย์
กิจกรรมที่ 2 To Be Number One Junior ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สอนน้องร้องเล่นเต้นเพลง To Be
กิจกรรมที่ 3 ต้นกล้าความดี To Be Number One จิตอาสาขับขี่ปลอดภัยและเทศกาลเมาไม่ขับ เราดำเนินการมาแล้ว 2 ปี จะลดอุบัติเหตุ 7 วันอันตร7วันอันตรายเป็นศูนย์
กิจกรรมต้นกล้าความดี TO BE NUMBER ONE รักสิ่งแวดล้อมจนได้รับรางวัลป่าลูกโลกสีเขียวระดับประเทศ
กุดยม number one อีกแล้วค่ะสามฮักสถาบัน
ฮักสถาบันได้แก่ 1. ฮักสถาบันครอบครัวผ่านกิจกรรมครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ฮักสถาบันการศึกษา To ผ่านกิจกรรม To Be Number One Junior
สามทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านกิจกรรมเยาวชน TO BE ทำความดีถวายพ่อหลวง
ส่วนกิจกรรมหลักของเราคือสวนเพื่อนใจ To be number one ที่เปิดให้บริการภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ มีผู้เข้าใช้บริการมากกว่า 30 คนต่อเดือน มีบริการให้คำปรึกษาทั้งแบบ Walk in Phone in และ Inbox Facebook Fanpage To Be Number One บ้านกุดยม
ปัญหาที่พบมากที่สุดคือการเรียนครอบครัวการคบเพื่อนความรักและยาเสพติด
ซึ่งเรามีกิจกรรมสร้างสุขและพัฒนาสมาชิกด้วยการจัดค่าย TO BE NUMBER ONE Camp
มีกิจกรรมมีกิจกรรมพัฒนา EQ มากกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เช่น สัญลักษณ์ของฉันใจเขาใจเราต้นไม้แห่งชีวิต สมาธิสมาชิกที่เข้าใช้บริการความพึงไปความพึงพอใจคิดเป็น 97%
และเรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ด้วยการ จัดค่ายนิวแมนคืนความหวังใหม่สู่ชุมชน ด้วยการค้นหาคุณค่าและความภาคภูมิใจของตนเอง และกิจกรรมเลิกยาขอขมาแม่
ในปี 2566 มีสมาชิกสมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 9 ราย มีการประสานส่งต่อให้ความช่วยเหลือจนสมาชิกสามารถลดละและเลิกยาเสพติดได้คิดเป็น 100เปอร์เซ็นต์
ปาติโท
ปาติโท
number one อีหลีค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราดำเนินงานตามแนวทางอะไรคะ
ชมรมของเรามีการบูรณาทำงานเกี่ยวกับเจ็ดภาคี เครือข่ายในชุมชนอำเภอและจังหวัด การกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกันจากทุกภาคส่วน
สามัคคีคือพลังดำเนินงานด้วยกิจกรรมที่โดดเด่นได้แก่
สามัคคีคือพลัง กิจกรรมที่ 1 ชุมชน Buddy To Be Number One ด้วยหลักสีซอชื่นชมแชร์เชื่อมช่วย โดยมีการทำ MOU ร่วมกับชุมชน To Be Number One ดีเด่นระดับประเทศ ชุมชนแรกของจังหวัดชัยภูมิ
เลิศค่ะนมสาวเอขอบคุณหลาย
ค่ะหนูสาวเอ๊ขอบคุณหลายๆเด้อกิจกรรมที่
ๆเด้อ
2 ศึกษาดูแลงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สมาชิกเครือข่าย To Be Number One ทุก setting อย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง โดยมีเป้าหมายในการสร้างเครือข่ายใหม่ปีละ 3 ชุมชน
กิจกรรมที่ 3 To be number one on tour ผ่านช่องทางกุดยม To be number one Channel
ว้าวว้าวว้าวเวอร์วังอลังการหลายค่ะ แล้วผลการดำเนินงานของชมรมและชุมชนเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าผลความสำเร็จในการทำดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการคิดเป็น 95%แล้วเรายังมีการประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก
ผลตอบแทนทำให้สมาชิกไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะ
ได้รับรางวัลและสร้างความภาคภูมิใจให้กับชมรมมากมายอาทิพี่ภูมิประธานชมรมรุ่นที่ 1 เข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
พี่เว็บสมาชิกชมรมรุ่นที่ 1 เข้าศึกษาต่อคณะวิศวะไฟฟ้ามหาวิทยาลัยสารคาม พี่นนนี่ประธานชมรมรุ่นที่ 2 รับรางวัลชนะเลิศการประกวด To Be Idol ประเภท LGBTQ+
และดิฉันนางสาวปทุมวันอินบ่อวงได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันประกวดพานบายสีสู่ขวัญในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศ และนำความรู้มาต่อยอดในชุมชนด้วยนะ
ปาติโทคุณภาพแท้ และทำให้สมาชิกชมรมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำให้อำเภอภูเขียวของเรา เป็นอำเภอ To be number one ระดับรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบและระดับเงินปีที่หนึ่งอำเภอแรกของจังหวัดชัยภูมิ และเป็นที่ศึกษาดูงาน
ภูเขียวคือปากแท้ เด็กเยาวชนที่ถูกจับกลุ่มถูกคุมประพฤติเป็นผู้ต้องขังและปรับ และบำบัดยาเสพติด มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องในปี 2516 ลดลงถึงร้อยละ57.89 เมื่อเทียบกับปี 2565
ทำให้เด็กเยาวชนเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่การสร้างสรรค์ชุมชนให้น่าอยู่จนเกิดเป็น ชุมชนที่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด
ชุมชนที่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก ๆเลยค่ะ
ๆ เลยค่ะ ขอสนองพระปณิธานทูลกระหม่อม พวกเราพร้อมป้องกันและแก้ไข ลูกหลานกุดยมร้อยดวงใจ สร้างเยาวชนไทยเป็นคนดี To be number one เรารักทูลกระหม่อมขอบคุณค่ะ